จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ กินเลาะเลาะเลาะกระแทเนาะค่ะเนาะ มาก็สิร้อยเขาเพิ่นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ผมกับสองเสียมดิ Channel จ้าเลี้ยงวัวคือเก่าแล้วจ้า จ้ะ มีบรรยากาศดีดีแล้วจ้ะเนาะโหว่าฝนตกอยู่บันไดเนาะจ้ะเนาะค่ะ อากาศเย็นสบายเนาะค่ะเนาะแดดอ่อนๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ค่ะ ฝนตกทางอื่นเนาะค่ะเนาะบ้านเฮาก็บ่ทันตกอยู่เนาะค่ะเนาะตื่นเช้ามาก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ แต่ว่า บ้านเฮาบ่ตกเด้อจ้ะนี่จ้ะ ดู น้องงัวก็หากินหญ้าดีดีค่ะ อากาศบ่ร้อนเนาะค่ะเนาะนี่เป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเบิ่งลม นี่ค่ะ หาเล็มหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ท้องฟ้ากะ ค่ะมีแต่เมฆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ตกไปทางอื่นบ้านเฮาบ่ตกในเพิ่นเนาะค่ะนี่ค่ะ ฟ้าเมื่อวานก็ฟ้าฮ้องก็มาไกลก็บ่มาฝนเขาค่ะเนาะ ว่าแต่สิตกเนาะจ้ะเนาะก็บ่ตกเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวมาเลี้ยงวัวคือเก่าละจ้ะก็ยังดีมื้อนี้บ่มีแดดเนาะจ้ะเนาะค่ะก็ นี่ก็ สบายสบายเนาะค่ะเนาะอากาศเย็นเนาะค่ะ ค่ะก็เลี้ยงวัวอยู่ใกล้ๆเขาเพิ่นเนาะค่ะเนาะเขาเพิ่นว่างั้นก็ ออกแล้วค่ะนี่ค่ะ เขาเพิ่นทอกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บางอ่าอันเพิ่นก็บางต้นเพิ่นก็ยังทองเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขาเพิ่นเขาหน้าปังเพิ่นเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ เริ่มสิเห็นผลแล้วจ้า ค่ะ บรรยากาศท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะโอ้เนาะค่ะ เมฆก็หลายหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เบิ่งน้องงัวของเฮา ค่ะก็หากินหญ้าดีดีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพิ่นบ่ฮ้อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หาเลาะเล็มหญ้าเนาะค่ะ พูนเจ้าขาวเจ้าขาวกะ สิออกลูกสิคลอดลูกเนาะค่ะเนาะลุงบัดก็ต้องพากลับบ้านเนาะค่ะเนาะพูนย่างอยู่เทิงคันคลองเนาะค่ะเนาะพูน เพิ่นสิออกลูกเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ เจ้าขาวของเฮาค่ะก็เลยพากลับบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากลับไปเพิ่นออกแล้วก็ สิเอาไปยากเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นไปออกอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะออกลูกเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะกำลังเดินทางไปเนาะค่ะเนาะโอ้ไปกับลุงบัด ไปไว้บ้านก่อนเนาะค่ะ คันไว้ทงก็ออกอยู่ทงกะ เอากลับบ้านลำบากเนาะค่ะเนาะค่ะเอาไปไว้บ้านก่อน ก่อนเพิ่นสิออกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อแลงสิไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เหลือแต่นี่ค่ะ เด็กๆทั้งหลายเลยค่ะ ตอนไปไกลหาหมู่เขากับบ่ไปกลับมาคือเก่าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อยากมาหาเล็มหญ้าอยู่ไกลๆนี่สวนผักเฮานี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้น้องงัวของเฮาก็บ่ยอมไปไกลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาหากินไกลๆสวนผักของเฮา ค่ะ เจ้ามะขาม เจ้ามะขามอากาศดีนอนค่ะ นอนแล้วนอนอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบ่ยอมลุกเลย นี่ค่ะนี่ก็เจ้า เป่า จะเป่า อย่าไปไกลเขาเพิ่นนะ เจ้าเป่ากระสอบร้อยเขาเขาเพิ่นเราร้อยเขาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็มากินรอรอรอเขากะนี่ค่ะ แล้วก็ ไปไปไปทางปุ่นปะ น้องวัว ของเฮาบางส่วนก็ ค่ะ ของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะก็หากินอยู่ไกลๆแถวๆนี้แหละค่ะนี่ค่ะ เจ้าของก็ดูแลเนาะค่ะเนาะค่ะ ลมแห้งเด้อจ้ะ จั่งใดเนาะสิได้ตกฝนคือบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มืดมากอะ นึกว่าสิตกพอแต่มาฮอดเฮาปั๊บค่ะสลายเลยค่ะ เมื่อวานก็ฮ้องอยู่ว่าฟ้าว่าซั่นเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะย้าน ฟ้าย้านลมเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะก็บ่ยอมตกมาจ้ะเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ลมแห้งเนาะค่ะเนาะลมแห้งอากาศก็เย็นเนาะค่ะเนาะ มื้อเช้าตื่นขึ้นมาอากาศเย็นกว่าทุกมื้อเนาะค่ะเนาะค่ะ ฝนตกอ่อมๆอยู่บ้านแถวบ้านเฮานี่แหละค่ะแต่บ่ฮอดบ้านเฮาเนาะค่ะ นั่งเลี้ยงน้องงัวไปมาเนาะค่ะเนาะง่วงนอน ง่วงนอนสิตกกระแทนาเนาะพี่น้องเอ้ย อากาศเพิ่นดีเนาะค่ะเนาะอากาศดีกะจมค่ะอากาศร้อนกะบ่นว่าซั่นเนาะค่ะ โอ้ยค่ะอากาศดีก็ดีแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะอากาศร้อนก็เลยจมเป็นธรรมดาแล้วแหละ ค่ะมื้อนี้เป็น มื้อที่เลี้ยงน้องงัวโอ้ยค่ะมีความสุขเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นสบายเนาะค่ะเนาะค่ะ บางมื้อเนี่ยโอ้ยสิเป็นลมแล้วสิเป็นลมอีกเนาะจ้ะ ร้อนคักเนาะค่ะ อยากให้เป็นแบบนี้ซุมื้อทุกมื้อเนาะค่ะอากาศเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เบิ่งน้องงัวของเราก็อยู่ดีดีเนาะจ้ะ ปกตินี่คันแม่นอากาศร้อนเพิ่นก็สิแล่นวุ่นวายเนาะค่ะเนาะกระวนกระวายเดี๋ยวแล่นเข้าร่ม ค่ะเดี๋ยวก็ว่าออกมากินหญ้าเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้โอ้เนาะค่ะ เพิ่นค่อยๆกินเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ฟ้าวบ่ฟัง อยู่ดีเนาะจ้ะเนาะจ้ะน้องงัวของเรา มึงเจ้ามะขามหน่อยของเฮานะคะ นอนรับตาเคิม เคิมเล่นมาจะมะขามค่ะอากาศเย็นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สบายเลยจะมะขามหน่อยนะคะเนาะก็อายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อายต้นกาเพิ่นเนาะค่ะพี่กับน้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จ้ะ มะขามเอ้ยทำหยังเนาะเขียวยังจับจับอยู่น่ะเนาะ ยำหยังเนาะ จ้ะ จะมะขามหน่อยเนาะค่ะ เบิ่ง อายเพิ่น ยำหยังมะขาม เขียวยังเนาะต่วยต่วยต่วยอยู่นั่น นอนยำหยังเนาะ อืม อืมเจ้ามะขามมะขามยำหยังเนาะ โอ้ เขียวยังต่วยต่วยต่วยเลยเนาะเบิ่งเจ้ามะขามหน่อยของเรา มึงเจ้ากล้วยเนาะค่ะเนาะ เจ้ากล้วยเป็นหยอกกับอ่าเจ้ามะขามเนาะค่ะเนาะ เจ้าเจ้ากล้วยเนาะค่ะเฝ้ากันบ่ห่างเนาะค่ะเนาะเจ้าเจ้ากล้วย สอบเล่นกันน้องว่าหน่อยเนาะค่ะเนาะค่ะ เจ้ากล้วยของเฮา เฝ้าอยู่หันละเนาะค่ะเนาะหยอกงัวหน่อยเนาะค่ะ เจ้าเจ้ากล้วย หาหมูลินเนาะค่ะ ค่ะ มาแล้ว มาแล้วเฮาเฮเฮาเอิญหรือว่าแต่เฮาเอิญเพิ่นมาหาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะยิ่งบ่ายยิ่ง เย็นเนาะค่ะเนาะอากาศก็เย็นลงเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ เบิ่งน้องวัวค่ะ อากาศดีกะ เพิ่นกะเล็มหญ้าดีเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ แต่แววของเฮานี่ค่ะ อยู่กับน้องวัวนี่อยู่ดีดีเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เจ้าแต่แววเนาะค่ะเนาะนี่น้องควายน้อยขี้เหงาของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ งัวฝูงใหญ่เพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทยอยขึ้นมาเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้หมู่หลายเนาะค่ะเนาะแต่น้องงัวของเฮา บ่ทันได้ไปหาหมู่อยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะลมก็แห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเบิ่งโอ้ยยืนอยู่กับสิลมเนาะค่ะเนาะ ลมแห้งเนาะค่ะนี่ค่ะ น้องงัวของเฮาก็ กินหญ้าเพิ่นค่ะมื้อนี้บ่ได้ทันได้ไปหาหมู่เขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะยังเลาะเล็มหญ้าอยู่ใต้สวนเผาของเฮานี่แหละค่ะ น้องงัวฝูงใหญ่เพิ่นก็ทยอยขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่น้องงัวของเฮา หากินหญ้าอยู่ไกลแถวนี้ละจ้ะนี่ค่ะ เจ้าปืนของเฮา หญ้าหลายอยู่เนาะค่ะเนาะไกลๆเขาหน้าปังเพิ่นนี่แหละแต่ว่าเราก็ต้องคอยระวังเพิ่น ย่านลงเขาลงน้ำ บรรยากาศ บรรยากาศค่ะช่วงบ่ายๆเนาะค่ะเนาะ ยิ่ง บ่ายก็ยิ่งเย็นอากาศเนาะค่ะ เจ้านกเนาะค่ะ มาซอยเลี้ยงวัวบ่ นกหยังน้อนี่บ่แม่นนกเอี้ยงเนาะค่ะเนาะนกอิหยังบ่ฮู้เนาะค่ะ นี่ค่ะ มา มีหลังวัวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หญ้าแถวๆค่ะหน้าเขาเพิ่นนี่ก็หลายแฮงเนาะค่ะเนาะ ก็หน้าของเพิ่น หญ้าขึ้นเต็มเนาะค่ะน้องวัวก็มักจะมากินไกลๆเนาะค่ะ ไปไปนะคะเป็นใดก็มา กลับมาคือเก่าเนาะค่ะเนาะเพราะหญ้าเพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะ บ่ายมาแฮ่งค่ำมาแฮ่งลมก็เริ่มแรงเนาะค่ะเนาะ แรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศนี่ดีแฮงเนาะค่ะ มันจะเปิดกินดีกินดี กินเป็นพุงพองวันละเนาะจะเปิ้นเนาะค่ะ เจ้าขาวแม่เพิ่นอ่าเจ็บท้องเจ้าลูกเนาะค่ะเนาะ แม่บาทเนาะค่ะ แม่ของเจ้าเปิ้นนี่ล่ะค่ะ ค่ะ โอ้ยลมแห้งแล้วค่ะ เบิ่ง ฝนตกทางอื่นเนาะค่ะเนาะ อากาศเลยเย็นสบายเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาบ่ตก นี่ค่ะเบิ่งแต่ละลมเนาะค่ะเนาะ เขาเพิ่น สิทอกแล้วก็มีค่ะ สิทอกอยู่ก็มีเขาเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มันก็สิชอบมากินแบบนี้สินะคะเนาะ กินเลาะเลาะเลาะกระแทเนาะค่ะเนาะ ไปมากะสิร้อยเขาเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะน้องวัวของเราเนาะค่ะ กำลังเกิดหันหน้าขึ้นไปแล้วเนาะค่ะเนาะกะสิขึ้นบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ ใกล้ถึงเวลาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะกะสิเข้าคอกเนาะค่ะ หันหน้าขึ้นมา ทางสิไป คอกเนาะค่ะ เจ้า หูยาวนี่คือหัวโจกเนาะค่ะหัวโจกพาลูกน้องย่างเนาะค่ะ ย่างนี่แม่เนาะค่ะ เร็วแห้งเนาะค่ะเนาะ พาเขาไปแต่แต่ กินข้าวกินน้ำเป็นเนาะค่ะเนาะ ต้องคอยระวังอย่างที่สุดแหละเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็เป็นจังซี่ละจ้ะนี่ค่ะ เออบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวจะเอาคนออกไปแล้วเนาะค่ะ ก็ อยู่ด้นบ่ได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยว ค่ะ ลงเขาลงน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะเอาไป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 หัวจุกหัวยาวไป จ้ะ เป็นแบบนี้นะคะนะก็คอยระวังเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เด็กๆของเรา กินหญ้าอยู่ฝั่งนู้นค่ะนะ ส่วนเจ้าสองตัวนี้นี่เร็วแห้งเลยจ้ะเด้อนี่ค่ะเราต้องให้ทันเพิ่นเนาะค่ะคำว่าทันนี่ลงเขาเพิ่นแท้ๆเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ เจ้าหัวจุกก็เจ้าหัวยาว แม่ลูกเพิ่นเนาะค่ะ เข้าค่ะเนาะ ค่ะก็เฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะให้ช่องของเฮาค่ะ เกษตรHomdin Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังใจเฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ